เรามาดูพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือคนที่เป็น เอ่อผู้อุปถัมภ์ของคุณที่คุณไม่รู้นะคะ มองไม่เห็นคือใครนะคะ เขามีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ เคยสงสัยกันไหมคะว่าคุณมีเทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ คุ้มครองประจำตัวอยู่หรือไม่นะคะ หรือไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะ เวลาที่เรากำลังเจอปัญหาอุปสรรคเนี่ย ใครนะคะ เป็นคนหรือพลังงานนะคะ อะไรที่มาเป็นคนที่คอยช่วยเหลือเรานะคะ ในยามที่เราแบบ เอ่อวิกฤตนะคะ ตกทุกข์ได้ยากเนาะ บางทีมันมีพลังงานที่เรามองไม่เห็น บางอย่างคอยช่วยเหลือเราอยู่นะคะ วันนี้นะคะ พรหมไตรรัตน์พยากรณ์นะคะ เราจะมาเปิดไพ่กันว่าพลังงานนะคะ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลักษณะที่มีคนอุปถัมภ์คุ้มคอยคุ้มครองนะคะ ช่วยเหลือคุณอยู่นะคะ เขาคนนั้นนะคะ มีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ เรามาดูกันนะคะ โดยให้คุณนะคะ ตั้งจิตตั้งสมาธินะคะ เลือกไพ่ทั้งหมดสามกองเหมือนเดิมนะคะ เรามาดูกันว่า เอ่อ จะออกมาเป็นยังไงนะคะ โดยนะคะ อันดับแรกนะ แม่หมอขอให้นะคะ ลูกดวงทุกคนนะ อ่า ทำการตั้งจิตตั้งสมาธินะคะ เลือกไพ่ก่อนนะคะ ว่ากองที่หนึ่งนะคะ สองนะคะ สาม อาจจะหยุดคลิปนะคะ ตั้งสมาธิก่อนนะ ว่าเราจะเลือกไพ่กองไหนนะ หนึ่ง สอง หรือว่าสามนะคะ สำหรับใครที่เลือกได้แล้วนะคะ ก็ค่อยเลื่อนไปดูคำทำนายได้เลยค่ะ และสำหรับท่านที่เลือกไพ่หมายเลขที่หนึ่งกองที่หนึ่งนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือสิ่งที่เป็นผู้อุปถัมภ์คุณนะคะ คอยช่วยเหลือคุณนะคะ มีลักษณะเป็นอย่างไรเขาคนนั้นเป็นใครนะคะ แม่หมอจะเปิดทั้งหมดสี่ใบนะคะ เพื่อมาดูกันว่าเขาจะช่วยเหลือคุณอย่างไรบ้างนะคะ อ่ะ อาจจะมองไม่ชัดนะคะ โอเค ประมาณนี้ อ่า ลักษณะของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือว่าสิ่งที่คอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำจุนของคุณนะคะ จะมาในรูปแบบของมักจะเป็นรูปแบบของผู้ชายนะคะ ผู้ชายที่แบบช่วยเหลือคุณนะคะ ให้ผ่านพ้นนะคะ คุณจะไม่ค่อยขัดสนนะคะ ในเรื่องของทรัพย์นะ ทรัพย์สมบัติต่างๆอ่ะ เออ หรือว่าเวลาที่คุณกำลังจะเสี่ยงตายนะคะ เสี่ยงภัยอ่ะ เขาจะเข้ามาคอยช่วยเหลือนะคะ ให้ปรับเขาเรียกว่าจากเรื่องร้ายนะคะ ให้บรรเทาเป็นเรื่องที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็คุณมักจะได้โชคนะคะ กับเขานะคะ เป็นลักษณะของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นแบบผู้ชายนะคะ แล้วก็เป็นผู้ชายที่มีความแบบเจ้าสำราญนะ เจ้าสำอางด้วยนะคะ สำหรับใครที่ รู้สึกว่าการเงินนะคะ โชคลาภของคุณติดขัด หรือมีปัญหาเรื่องโรคภัยนะคะ อุปสรรคเกี่ยวกับเอ่ออุบัติเหตุต่างๆเนี่ยอยู่นะคะ ประสบปัญหา เหล่านี้นะคะ ให้ไปขอพรนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้ชายนะคะ เพราะเขาคนนั้นนะคะกำลังคุ้มครองนะคะ แล้วก็กำลังส่งพลังงานให้กับคุณนะคะ เพื่อช่วยคุณนะคะ ผ่านพ้นวิกฤตไปได้ค่ะ เอาละค่ะสำหรับใครที่อยากดูส่วนตัวนะคะ เริ่มต้นแค่ สี่สิบเก้า บาทเท่านั้นนะ สามารถทักหาแม่หมอที่แอปเขียวได้เหมือนเดิมเลยนะคะ เราจะดูกันแบบเจาะลึกได้นะคะว่าพลังงานเหล่านั้นนะคะ จะช่วยเหลือคุณอย่างไรบ้าง แล้วก็ดูได้ทุกเรื่องทุกคำถามนะคะ เรามาเจาะลึกกันได้นะคะ และสำหรับท่านที่เลือกไพ่หมายเลขที่สองกองที่สองนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือว่าสิ่งที่คอยคุ้มครองของคุณนะคะ เป็นอย่างไรนะ อ่า เรามาดูกันก่อนนะคะ อ่า ออกมาเป็นแฮงแมนนะคะ แม่หมอจะเปิดทั้งหมดสี่ใบนะ เพื่อดูว่าคุณนะคะ มีลักษณะ ว้าว ต้องบอกงี้เลยค่ะว่าสำหรับคนที่ได้ไพ่กองที่สองหมายเลขที่สองนะ โอ้โห คุณเป็นคนที่ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะ ที่เป็นแบบเขาเรียกว่าครูบาอาจารย์ที่เป็นชั้นระดับผู้ใหญ่นะ หนึ่งเลยก็คือเป็นครูบาอาจารย์ระดับแบบสูงนะคะ เป็นพระเกจิอาจารย์หรือว่าเป็นพระที่มีเอ่อเขาเรียกว่าฌานสูงมากๆนะคะ แล้วก็สองเนี่ยเป็นลักษณะของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ เอ่อใหญ่ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นศาสนาใดก็ตามนะ คืออาจจะมีทั้งศาสนาพราหมณ์นะคะ ศาสนาพุทธนะ คือเหมือนเทพทางจีนนะคะ ก็คือร่วมร่วมด้วยนะคะ คือเรียกได้ว่าคุณเป็นคนที่มักจะเคารพนะคะ แล้วก็เป็นที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ คือคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองในทุกๆเรื่องนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะ ช่วยเหลือทั้งเรื่องการเงินนะคะ การงานนะ แล้วก็คุณจะมักจะเป็นโดยพื้นฐานของคนที่ได้ไพ่หมายเลขที่สองเนี้ยที่เปิดขึ้นมานะ คุณมักจะมีชีวิตที่ไม่ได้ตกต่ำนะคะ ไม่ได้ตกอับนะ คุณจะคอยมีคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ตลอดเวลานะคะ อันนี้สำคัญมากๆ ขอให้คุณอยู่ในแบบศีลธรรมความดีไว้นะคะ เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะคอยช่วยเหลือคุณอยู่ตลอดเวลานะ เออ ไม่ว่าคุณจะประสบปัญหาเรื่องอะไรก็ตามนะ รวมถึง เอ่อ ในยามที่คุณรู้สึกวิกฤตนะคะ หรือกำลังรอคอยอะไรบางอย่างที่อยากให้คุณประสบความสำเร็จนะคะ ก็สามารถไปขอพรได้ โดยลักษณะของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของคุณนะคะ หรือสิ่งที่เป็นคุ้มครองนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยคุ้มครอง อุปถัมภ์ช่วยเหลือคุณนะคะ จะเป็นผู้ชายนะคะ จะเป็นผู้ชายนะ เออ มีทั้งแบบรูปแบบต่างๆนะคะ เป็นผู้ชายคอยช่วยเหลือคุณอยู่นะคะ ทุกครั้งที่คุณแบบสวดมนต์นะคะ หรือทำบุญทำทานนะ ขอให้อุทิศบุญนะคะ ให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของคุณด้วยนะคะ เพราะว่าท่านจะคอยช่วยเหลือคุณได้นะคะ ในทุกๆเรื่องนะ อันนี้สังเกตได้เลยว่าคุณมักจะไม่อับจนทั้งเรื่องแบบ เอ่อ ส่วนตัวนะคะ เรียกได้ว่าเป็นไพ่ที่คุณเนี่ยมีความแบบ คือถ้าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยท่านเนี่ยสูงมากนะคะ เป็นระดับแบบ สูงมากๆเลยนะคะ โอ้โห แสดงความยินดีด้วยเลยนะคะ คือถ้าเกิดใครได้ลักษณะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นอย่างเงี้ย เอ่อเตยต้องบอกว่ามันอยู่ที่ว่าคุณอยู่ศาสนาอะไรแล้วก็นับถืออะไรอยู่ แต่ท่านกำลังคุ้มครองคุณตลอดเวลานะคะ เออกำลังจับตาดูคุณด้วยนะคะ ช่วยเหลือทั้งเรื่องโชคลาภนะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ช่วยเหลือทั้งเรื่องของการงานนะคะ แล้วก็ในยามที่คุณเกิดวิกฤตต่างๆเนี่ย คุณจะผ่านพ้นนะคะ ขอแค่คุณอดทนรอนะคะ อย่าลืมเผยแผ่เขาเรียกว่าอย่าลืมอุทิศบุญนะคะ ให้กับท่านนะ แล้วท่านจะคอยช่วยเหลือคุณค่ะ และสำหรับใครที่อยากดูแบบส่วนตัวนะคะ แบบเจาะลึกเริ่มต้นแค่ สี่สิบเก้า บาท อย่าลืมทักหาแม่หมอที่แอปบ้านเขียวได้เลยนะคะ เราจะสามารถดูได้แบบเจาะลึกส่วนตัวนะคะ ว่าลักษณะดวงของคุณนะคะ หรือว่าเรื่องที่คุณกังวลหรือ ใจอยู่นั้นน่ะ มีคำตอบอย่างไรบ้างนะคะ สามารถทักหาแม่หมอที่แอปบ้านเขียวได้เลยนะ และสำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่สามหมายเลขสามนะ เรามาดูกันก่อนนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะ อ่า แม่หมอจะเปิดทั้งหมดสี่ใบนะ อ่า เอ่อ อย่างนี้ค่ะ คุณเป็นคนที่ เขาเรียกว่า มักจะมีความ เอ่อ ลวนเลนิดนึง อ่า ก็คืออาจจะเป็นคนที่มีการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ค่อนข้างสูง เออ เดี๋ยวอารมณ์แปรปรวนได้บ่อยนะ อันนี้อาจจะต้อง อันนี้โดยบุคลิกภาพของคนที่เปิดไพ่กองที่สามหมายเลขที่สามนะคะ คุณเป็นคนลักษณะอย่างนี้ แต่สิ่งที่ชัดที่สุดคือคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองปกป้องคุณคุณอยู่นะคะ เป็นผู้หญิงนะคะ เป็นผู้หญิงนะคะ ที่จะช่วยคุณนะคะ ผ่านพ้นอุปสรรคและปัญหาไปได้นะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณติดปัญหาในเรื่องของอุปสรรคนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะ เรื่องการงานรวมถึงเรื่องเงินด้วยนะ จัดการเงินตรงนี้ไม่ได้ balance ชีวิตไม่ได้ผ่านพ้นไปไม่ได้นะคะ ให้คุณไปขอพรลักษณะของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงนะคะ เพราะชัดมากเลยค่ะว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงกำลังแบบคุ้มครองดูแลคุณอยู่นะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณสวดมนต์ทำบุญทำทานนะคะ ขอให้คุณนะคะ อุทิศบุญกุศลนะ ไปหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองประจำตัวของคุณอยู่ด้วยนะคะ ท่านจะได้รับบุญและก็ช่วยเหลือคุณได้นะคะ บางทีมันอาจจะเป็นพลังงานที่คุณมองมองไม่เห็นนะคะ แต่คุณจะได้รับการช่วยเหลืออย่างแน่นอนค่ะ แล้วก็จะช่วยผ่อนหนักให้กลายเป็นเบานะคะ ลักษณะนี้อาจจะคุณอาจจะเห็นว่ามันเป็นดาบที่ทุ่มทิ่มแทงอะแต่จะบอกว่าอุปสรรคที่คุณเจอแม้ว่าจะหนักหนาแค่ไหนอะค่ะ คุณจะมีผู้หญิงเนี่ยส่งดาบแล้วก็เอาชนะปัญหาและอุปสรรคให้คุณไปได้นะคะอ่ะเพราะฉะนั้นน่ะ เรื่องต่างๆที่คุณเผชิญอยู่นะคะ อย่าเพิ่งมีความวิตกกังวลจนเกินเหตุ คุณจะผ่านไปได้อย่างแน่นอนค่ะ ขอให้คุณนะคะ เอ่อ เรียกได้ว่าหมั่นทำความดีนะคะ รักษาตนอยู่ในศีลในธรรมนะ และอย่าลืมค่ะว่าใครอยากดูดวงแบบส่วนตัวเจาะลึกนะ ทักหาแม่หมอที่แอปบ้านเขียวได้เลยนะคะ เราจะมาดูกันแบบเริ่มต้นแค่ สี่สิบเก้า บาทเท่านั้นนะ เราจะมาดูกันได้ทุกเรื่องนะคะ ตอบทุกคำถามนะคะ อันนี้ อันนี้แม่หมอฝากไว้เพิ่มเติมนะคะ ยินดีด้วยนะคะสำหรับใครที่ได้ไพ่หมายเลขที่สามกองที่สามนะ ถือว่าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะเนี่ย เอาละค่ะ แม่หมอขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับใครที่อยากดูดวงแบบส่วนตัวนะ อย่าลืมนะ ฝากแอป แอดไปที่แอปบ้านเขียวได้นะคะ เออ ที่อยู่ก็ ไลน์ ไอ ดี ก็ตามนี้ได้เลยนะคะ สามารถทักมาพูดคุยนะคะ สอบถามได้ทุกเรื่องนะคะ เริ่มต้นแค่ สี่สิบเก้า บาท อยากเปลี่ยนเบอร์มงคลนะคะ ใช้งานได้แบบตลอดชีพนะ โดยแม่หมอจะเปลี่ยนให้อยู่ราคาอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท โดยได้ไม่ได้สต็อกเบอร์ จัดเรียงเบอร์ให้ใหม่นะคะ ถือได้แบบตลอดชีพใช้ได้กับทุกคนนะคะ ดูตามทักษะวันนะคะ ทักษะราศีให้ทั้งหมดนะคะ ในราคาจำกัดเพียงแค่นี้นะคะอ่าสามารถใช้ได้ทุกเครือข่าย ส่งเบอร์ให้ลูกดวงดูได้ประมาณ ห้า เบอร์นะคะ อันนี้ลูกดวงสามารถเข้ามาพูดคุยแล้วก็ทักหาแม่หมอได้เลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ไพ่สื่อจิตเจาะลึกชะตาชีวิต ใครไม่พยากรณ์แต่พรหมไตรรัตน์พยากรณ์ค่ะ แมนเวอร์